มนุษย์อะค่ะ แค่เปลี่ยนมุม แค่เปลี่ยนมุมมองอะ เราก็จะเห็นสิ่งใหม่ แล้วทำไมวันนี้คุณถึงไม่พร้อมเปลี่ยนมุมมองล่ะ จงมองต่างให้ได้ทุกคน อย่าให้โลกภายนอกเปลี่ยนโลกภายใน ครูเนี่ยค่ะ เอาโลกภายในมาเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก เคลียร์จิต ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ศาสนาพุทธเท่านั้นนะมาดูจิตก่อนค่ะ หายใจเข้าพักไว้ หายใจออก หายใจเข้าพักไว้ แป๊บหนึ่งหายใจออก ยี่สิบครั้ง คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย ทำไมจิตมันดูสะอาดมาก ทำไม ทำไมมันโล่งอ่ะ คุณจะประหลาดใจมาก แต่ทำแรกๆอาจจะดูเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดเดียว แต่พอทำไปนานๆ คุณจะโล่งมาก แล้วหลังจากนั้นการนั่งสมาธิสวดมนต์มันเป็นเรื่องง่ายมากทุกคน มันจะเป็นเรื่องง่ายมาก แป๊บเดียวสวดจบแล้วงงๆ แผ่นพับเราอ่ะแป๊บเดียว เพราะว่าจิตมันสะอาด จิตมันว่างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ไม่แปลกเลยนะ ที่ทำไมหลายๆคนนะคะ ขายดี ขายปัง ขายได้ไม่พอขาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีขยะในจิต คุณลองทำดูแบบครูค่ะ ครูจะไม่ให้ ครูโกรธใครนาน เพราะครูจะไม่ชอบโกรธใคร รู้ค่ะจิตมันโกรธ แต่แป๊บเดียวพอละไม่ต้องโกรธจบ หรือครูไม่ชอบเอาจิตไปแตะกับใครนาน เฮ้ยคนนี้ไม่ชอบเรา เฮ้ยคนนี้ชอบเรา เฮ้ยคนนี้รักเรา เฮ้ยคนนี้ อะไรเรา ไม่เลย ไม่เลยค่ะ พอรู้จิตมันเป็นอย่างเงี้ย จิตมันเหมือนลิง พอมันรู้ปุ๊บทุกคน มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันรู้ นะคะ ให้รู้ไปเลยว่ามันรู้ พอหลังจากที่มันรู้ เรารู้แล้วไงว่าเรารู้แล้วเราปล่อย แล้วพอตอนกลางคืนก่อนนอน ให้คุณล้างจิตตัวเองแบบนี้ทุกวัน แล้วคุณพอจิตเราใสทุกคน ครูบาอาจารย์จะหลั่งไหลเข้ามาค่ะ ล้างจิตบ่อยๆ แล้วสิ่งที่ดีที่คุณปรารถนา ครูปรารถนาให้ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมมาสนับสนุนครูนะคะ แล้วครูก็อธิษฐานจิตขอให้ครูเป็นที่รักของมนุษย์ เทวดาและอมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นที่รักของผู้คนของเทพเทวดา เราจะดูดทุกสิ่งได้ แล้ววันนี้คุณล่ะพร้อมหรือยัง คุณรู้ไหมว่าปีหกหก มันเป็นปีแห่งการพุ่งทะยานของนพเก้า ที่ไหนครูไม่รู้อ่ะเศรษฐกิจเป็นยังไงครูไม่สน โควิดหรือโรคร้ายอะไรจะมาอีก ครูไม่ได้ใส่ใจ ครูรู้แค่ว่านพเก้าจะพุ่งทะยานไปอีกหกปี เริ่มจากปีหกหกนับไปเลยค่ะ ใครอยากมาพุ่งทะยานกับครูมาฝึกไปด้วยกัน แล้วลองมาดูซิว่าเราอะหมุนไปด้วยกันแบบนี้หมุนธรรมจักรไปพร้อมๆกันแบบนี้แล้วลองมาดูกันซิว่าเราจะปังปุริเย่ไปพร้อมกันจริงหรือไม่นะคะอย่าไม่ต้องเชื่อครูนะแล้วเรามาทำพร้อมๆกันเริ่มต้นง่ายๆจากการล้างจิตเราก่อนเริ่มง่ายๆค่ะเริ่มที่ตัวเราไม่ต้องใช้เงิน นะคะเริ่มที่เราก่อนได้ที่เราก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยอธิษฐานจิตให้เราได้น้ำหอมมามูนะคะขอให้เราได้น้ำหอมนะคะขอให้เราได้เงินเกินราคาน้ำหอมเพื่อที่จะมาซื้อน้ำหอมมามู แล้วมาดูกันซิ ว่าสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดเนี่ย มันจริงหรือครูพูดเล่นๆนะคะลองมาดูโอเค